สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ ท่านผู้ชมทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาพบกับแม่ริน Rin Switzerland อีกแล้วค่ะ ตอนนี้แม่รินมาอยู่ในสวนผักนะคะ หลังจากที่ฝนมันตกติดต่อกันมานานมากเลย ปีนี้ฝนตกเยอะ เยอะมากค่ะ ฝนตกแบบกี่เดือนน่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็ทั้งสัปดาห์เลยค่ะ แล้วก็พยากรณ์อากาศก็บอกว่าสัปดาห์หน้าก็จะตกอีกเนาะ พอดีแม่ลินก็ อ่า ลงมาปลูกผักในสวนค่ะ แล้วดอกไม้มันสวยนะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วเนาะ ดอกไม้บานเต็มเลย ดอกกุหลาบหอมมากค่ะ กุหลาบ เอ่อ พันธุ์นี้นะ เป็นกุหลาบหอม กลิ่นหอมมากเลย ออกดอกเต็มเลยนี่ทุกคน ร่วงแล้วก็มีค่ะ นี่ ร่วงลงพื้น ไอ้ยะไอ้ยะน้ำ แต่ว่าน้ำเยอะมากเลยนะ ดอกบานก็มี ดอกตูมก็มีค่ะนี่ อ้ายน้ำ ดอกไอ้นี่ตุ่มๆเล็กๆก็เยอะแยะเลยนี่ นี่ค่ะทุกคนบนนี้นะ ดอกตูมเยอะเลยอะ เสียงจิ้งหรีดก็ร้องเต็มเลยค่ะตอนนี้ นี่ตรงนี้ก็สวยนะ ดอกนี้ก็สวย เดี๋ยวต้องเอากรรไกรมาตัดไปเสียบแจกันแล้วค่ะ ให้บ้านมันหอมๆนะ นี่ทุกคนเต็มต้นเลยดูดิ นี่ข้างในนี่ค่ะ เต็มเลย ดู นี่ แต่ว่าต้นนั้นนะต้นดอกเล็ก ยังไม่ ยังไม่เกิดเลยค่ะ ปีนี้ยังไม่เกิด หูย อันนี้ดอกตูมเต็มเลยทุกคน นี่ ก็ดีใจเนาะ เพราะว่ามันสวยงามดี ก็เมื่อวานเนี้ยสามีก็มาตัดหญ้าให้แล้วค่ะ เพราะว่ามันยาวมาก ยาวจนไม่กล้าเดินเข้ามาเลยดู ของอันนี้ขนาดตัดไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ส่วนนี้นะ ตัดไปแล้วหนึ่งรอบของเราไม่ได้ยังไม่ได้ตัดเลยยาวกว่าเขาอีกแล้ว เอ่อ ก็เลยมาตัดไปแล้วเมื่อวาน สามีตัดแบบ ทั้งๆที่อากาศมันไม่ดีนะ แกบอกว่ามันก็ต้องตัดแหละ เพราะว่ามันยาวมากแล้ว วันนี้วัน วันหยุด แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุด เอ่อ ราชการอีกเนาะ มันจะได้ไม่ ไม่มีเวลาตัด แล้วหลังจากนั้นก็ฝนตก มันยาวเกินไป แกก็เลยต้องตัดสินใจตัดเลยค่ะ นี่ แล้วก็ดอกไม้คุณย่านี่นะคะ ทุกคนก็ม่วงสวยเลยนะ มันเหี่ยวหมดแล้ว มันไอเนี้ยมันนี่แล้ว เพราะว่ามันไม่ ไม่ได้ลงมาเลย เพราะมันฝนตก จนดอกไม้นี่เหี่ยวเฉาหมดเลยนี่ แก่หมดแล้วเนาะ แต่ว่าก็โอเคอยู่นะ ตอนมันเยอะๆนะไม่ได้มาถ่ายเลยเพราะมันลงมาไม่ได้ ฝนตกทุกวันตั้ง เดือนมีนานี่คือตั้งแต่ ตั้งแต่มีนาเป็นต้นมาค่ะ มีนานี่รู้สึกว่าจะอากาศดีอยู่สองสามวันนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นจนมาถึงวันนี้ ก็เพิ่งจะมีวันนี้แหละที่อากาศเปิดนิดนึง แต่ว่าก็ไม่เปิดมากค่ะ เดี๋ยวก็คงจะมีฝนตกลงมาอีกแหละสักพักหนึ่งเย็นๆนะ เพราะว่า พรุ่งนี้ก็จะตก แล้วก็วันวันพฤหัสก็จะตกอีก ก็เท่ากับว่า มันก็จะตกทั้งสัปดาห์เลยนะ นี่มาดู ดอกทิวลิปตรงนี้สามีก็ตัดออกไปแล้ว แกไม่เห็น ถ้าถ้าเราไม่บอกแกก็ตัดออกหมดแล้ว พอดีวันนี้ปลูกผักค่ะทุกคนดูสิ โห ต้องรีบมาปลูกเลย เพราะว่าอากาศดีแล้วต้อง มาเลย เพราะมันไม่งั้นนะฝนตกแล้วมันมาไม่ได้ แล้ว ต้นกล้าผักที่เราซื้อไว้เนี่ย มันก็จะ เอ่อ มันจะตายหมดเลยอยู่ใน มันอยู่ในกระถางเล็กกันเนาะ แล้วซื้อมาไว้นานแล้วมันก็ไม่ได้มาปลูกสักที วันนี้ก็เลยแบบว่า ถ้าฝนตกก็คือก็อยู่กับฝนไปเลยเนาะ ก็ ถ้าไม่ ถ้าไม่เน่าก็คงจะรอดแหละ แต่ว่าปีนี้ก็โอเคอยู่ ปลูกผักได้สำเร็จแล้วค่ะ แต่ว่าที่พิเศษปีนี้ก็คือแม่ลินปลูกอันนี้ด้วยอ่ะ ยังไม่เคยปลูกเลย ต้นผักชีฝรั่งนี่ค่ะ เอ้ย อะไรนะ หน่อไม้ฝรั่ง อัสปารา อัสปาราจีนะคะทุกคน แอสปารากัสเนาะ หน่อไม้ฝรั่งก็ ก็เห็นแต่คนอื่นเขาปลูกกันไง เราก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ บ้านเรามันอยู่ที่สูงมันจะเกิดไหม มันจะติดไหม ก็เลย พอดีไปเจอ ไปเจอที่ร้านขายพวกผักนี่แหละ แบบไม่ได้ตั้งใจไปดูเลยนะ มันก็ไปเจอพอดีจ้าเอ๋แม่ลินก็เลยซื้อมาด้วย เอ่อ เท่าไหร่เนี่ย แปดต้นค่ะ แปดต้นซื้อมาก็คือหนึ่ง หนึ่งอะไร หนึ่งกระถางที่เขาเพาะนะคะ นะคะ ทุกคนมันก็จะมีแบบไอ้กระถางเล็กๆเนาะ เป็น เป็นแปดต้นอยู่ในกระถางเดียวกัน แต่จำราคาไม่ได้แล้วอะ ก็เลยเอามา เอามาทดลองปลูกค่ะ ติดหรือไม่ติดก็ไม่รู้นะ จะเกิดหน่อหรือไม่เกิดก็ ก็ยังไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้เนาะ อยากรู้ก็ต้องลองค่ะนี่ หน่อไม้ ฝรั่งนะคะ แอสพารากัสนะ ก็ไม่รู้เขาทำค้างด้วยหรือเปล่า ไม่รู้นะคนอื่น แต่เราเรา <laughs> ยอดมันยาว เดี๋ยวต้องไปดูคนอื่นเขาปลูกในอันนี้ก่อน ดูคลิปของเพื่อนๆก่อน นี่ก็ต้องใช้เชือกมัดไว้ค่ะ มัดติดกับเสานี่ไม่งั้นเดี๋ยวฝนตกมา เราไม่รู้ว่ามันจะลมแรงแค่ไหน ก็เลยต้องหาเสามามัดติดไว้ แล้วก็นี่ก็เป็นพวก สลัด สลัดที่เขาปลูกเป็นกระถางแล้วเป็นต้นกล้ามาแล้วค่ะ นี่ ก็เอามาอย่างละกระถางค่ะ อย่างละกระถางละ หกต้น อันนี้ก็สองกระถางก็สิบสองต้น ตรงนี้ก็เป็นสลัด สลัดแก้วไหมอันนี้ นี่ ซุกิน่านี่ก็ สามีซื้อมาสามต้น แล้วแกก็บอกว่าพวกเราก็กินไม่ทันอยู่ดีเนาะ สามต้น ปลูกปลูกไว้ค่ะ เพราะว่า รอดก็ดีไม่รอดก็แล้วไป เพราะว่าปีนี้มันต้องยอมรับว่าฝนมันตกเยอะมากจริงๆเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็น ผักชีนะคะ ผักชี อันนี้ก็เป็นผักอะไรนะ ตั้งโอไหมเนี่ย ผักขึ้นช่าย ผักตั้งโอ อันนี้ก็อย่างละ ผักชีนี่สิบสองต้น เอ้ยแปดต้น อันนี้ก็หกต้น ใช่ไหมแปดเออถูกต้อง อันนี้น่าจะเป็นกะหล่ำค่ะ กะหล่ำหัวนั่นแหละ คาโบโล อันนี้ก็จะเป็น ไอ้ กะหล่ำดอก ใช่ไหม คาโบเฟียคาโบเฟียรีเขาเรียกว่า ผักอะไรนะ เอ้ยบรอกโคลีค่ะ ต้นนี้บรอกโคลี ตรงบรอกโคลีแล้วตรงนี้ก็เป็น Rin ก็ปลูกหัวหอมค่ะ หอมหอมหัวใหญ่เนาะ ตรงนี้แล้วอันนี้ก็เป็น ถั่วค่ะ เป็นถั่ว แต่ว่าก็ต้องคลุมไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกมา มันจะแฉะเกินมันจะไม่มี เอ่อมันจะ เราต้องอบอบมันนิดนึงให้มันอบอบไม่โดนน้ำเกินไป เพราะว่าดินมันค่อนข้าง ชุ่ม แต่ว่าก่อนหน้านี้แม่ลินก็ เอ่อมาถอนหญ้าออกแล้วสามีก็มากลบหน้าดินแกก็เอา เอาปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ มาหว่านไว้ให้ หว่านแล้วแกก็กลบหน้าแล้วเราก็มาทำแปลงมาขึ้นแปลง ทำอะไรต่างๆของเราเองคนเดียวค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักร็อกเก็ตตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้ว เขาก็รอดมาแล้วก็เด็ดไปกินแล้วรอบนึง นี่อันนี้คือภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ ก็คือ <laughs> ค้าง ค้างฟักทองนี่ลูกสาวมาทำให้ดู แต่ว่าอันนี้แม่ แม่เป็นคนมัดเชือกนะ แล้วก็ตรงนี้ลูกเป็นคนออกแบบว่า แม่ต้องทำแบบนี้ให้มันแน่นๆนะ แน่นๆแล้วก็ เอ่อเอาให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ลูกสาวบอกเนาะ จริงๆแล้วอ่ะส่วนตัวตัวเองอ่ะคิดว่าจะเอาแค่ เสานี้เสาเดียวแล้วก็ให้มันเลื้อยขึ้นแบบนี้ เลื้อยขึ้นไปจนถึงยอดถึงยอดถึงยอดถึงตรงนี้มันก็จะมี ลวดตาข่ายนี่ให้เกาะอยู่อะไรแบบนี้เราก็คิดว่าคิดว่าทำแค่นี้เอาแค่ต้นละเสาละเสาแต่ทีนี้ลูกบอกไม่ได้ แม่ต้องทำให้มันเป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้ให้มันนอนด้วยยืนด้วยมันจะได้แข็งแรงอะไรแบบนี้นะ เขาก็เลยมาช่วยช่วยทำ แต่ว่าเราก็มัดก็เลยบอกว่า หนูเอาไม้นี่ให้แม่ก็พอแต่แม่มัดเชือกเองก็เลย ได้ไป ได้เป็น เอ่อค้างแตงค้างฟักทองที่สวยงามค่ะ อันนี้ก็เป็นฟักทองพันธุ์ เป็นฟักทองอะค่ะ ฟักทองกลมๆอะลีลี กลมๆที่ เอาไปทำซุปทำฟักทองนึ่งฟักทองบวชนะคะ นี่ ซื้อมาสี่ต้น แล้วสามีก็ซื้อไอ้นี่ให้ด้วย เอ่อ อะไรนะ แตงกวาเนี่ย ซื้อมาต้นหนึ่งเอามาลองปลูกดูก่อน ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นงามหรือไม่งาม ก็ถือว่าโอเคค่ะสำหรับ วันนี้ วันนี้ก็คือทำ เสร็จหมดเลย พอแล้ว <laughs> ส่วนตรงนี้มะลินก็หยอดเอ หยอดเมล็ด ฟักทองน้ำเต้าไปด้วยค่ะตรงนี้นะ ตามเอเสาเนี่ย หยอดเมล็ดไปเผื่อมันขึ้นมันไม่ขึ้นก็แล้วไป ตรงนี้ ก็เป็นค้างที่ ต่อกันมานะคะ ก็เป็นไม้ เป็นไม้ที่เราตัดมาจากป่านั่นแหละ ก็ไปตัดเอง จากตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ก็มันก็ยัง ใช้งานได้อยู่ค่ะ ใช้งานได้ข้ามปีเลยแหละนี่ อันนี้เป็นไม้ปีที่แล้ว ส่วนอันนี้นะเป็นไม้ตั้งแต่หลายปีแล้วนะ แต่ว่า มันแก่นมันก็ยังแข็งอยู่ค่ะ ยังยังแข็งอยู่นะ เป็นแก่น เปลือกมันเนี่ยมันออกแล้วแหละ แต่ว่าแก่นมันยังโอเคใช้งานได้อยู่ แล้วก็ใช้งานไป น่าจะได้อีกสักปีสองปีอยู่นะ ไม้มันแข็งอยู่ ส่วนอันนี้ตัดมาปีที่แล้ว แล้วตรงเนี้ย ที่เขียวๆน้ำเงินนี่ก็คือไอ้นั่นนะคะทุกคน สำหรับทากนะ เห็นไหมทากมา กลับสู่สวรรค์แล้ว เพราะว่ามันไม่งั้นมันจะเข้ามากิน ผักหมดเลยก็ต้องใช้ ใช้ไอ้นี่ช่วย นี่ค่ะ ทากเนาะ เอ่อ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ เป็นมะเขือเทศพันธุ์รีนะ รูปทรงรี ก็ซื้อมานานแล้วไง แล้วก็มา อยู่ใน ในห้องใต้ดินนะตั้งนานนะ ก็เลยซื้อมาสี่ต้น มะเขือเทศ อันนี้แม่ลินก็ทำค้างไว้ให้เขาด้วยนะ เพราะว่าถ้าถ้าใบเขาขึ้นมาเนี่ยก็คือ มันอาจจะเยอะเนาะ เราก็กลัวว่าใบเขาจะข้ามไป สวนนั้นอาจจะนี่ก็เลยทำไม้นี่กั้นไว้ เดี๋ยวพอ ต้นเขาขึ้นมาแบบนี้เนาะ เราก็จะให้เขาขึ้นมาอยู่ในสวนพื้นที่ของเรา ไม่ให้เขาข้ามไปทางนู้น เพราะว่าปีที่แล้วนะไอ้ ฟักทอง ฟักทองน้ำเต้าของเราอะข้ามไปฝั่งโน้นนะเยอะเลย แล้วเขาก็บอกว่าของเธอมันข้ามมาของฉันด้วย แล้วก็เลยบอกว่าก็เธอก็กินไปเถอะอันที่ข้ามไปฝั่งเธออะไรแบบนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วเขาก็พูดบอกเราแค่นั้นแหละมันไม่ได้มีอะไรนะ นี่ค่ะ เวลาปลูกผักช่วงนี้ก็ต้องแบบว่า เนี่ยฝนกำลังมาก็ต้องเอาพลาสติกนี่คลุมไว้ด้วย อันนี้มีสองแปลงนะคะทุกคน แปลงนี้เป็นถั่ว อีกแปลงหนึ่งเป็น เป็น เออ อะไรนะ ต้นหอมหัวหอม หอมหัวใหญ่ค่ะตรงนี้ หอมหัวใหญ่ อันนี้ถั่ว เดี๋ยวฝนตกมาสัปดาห์นี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว เพราะว่ามัน คลุมพลาสติกเรียบร้อยแล้ว ก็โอเคแล้ววันนี้เสร็จภารกิจไป นี่ค่ะ ภาพรวมๆสำหรับ <laughs> ปีนี้ ดูสิ หน่อไม้ฝรั่งเราจะเกิดไหม เดี๋ยวก็ ก็ต้องลุ้นตัวเองก็ต้องลุ้นของตัวเองอะค่ะ เพราะว่ามันที่นี่มันยังไม่มีใครปลูกไง เขายังไม่ ไม่รู้ว่าเขาทดลองกันหรือยังว่าเราปลูกมันไม่ขึ้นหรือเปล่า เขาก็เลยไม่ปลูกเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เราอยากรู้ ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะทุกคน ก็ต้องปลูกเอง นี่นะคะ เสียงจิ้งหรีดเรไร ยามหัวค่ำ ตอนนี้น่าจะเกือบเกือบหกโมงแล้วค่ะ เนี่ย บรรยากาศ ใบไม้ก็กำลังเขียวอ่อนสวยงามมากเลยนะ แต่ว่าหิมะบนยอดเขาโน่นก็ยังอยู่นะ นี่ ยอดเขาก็ยังอยู่ แต่ว่าใบเชอรี่นี่คือช่วงนี้กำลังเขียวอ่อนสวยงามเลย นี่ นรินทร์ก็ยังไม่ได้เข้าป่าไม่ได้ไปไหนเลยค่ะทุกคน ยังไม่ได้ไปเก็บผักป่าสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันติดฝนอยู่ อุ้ย กำลังมาอีกแล้วค่ะ ฝน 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 สำหรับคลิปนี้ก็ท่านผู้ชมเพื่อนๆ เอฟ ซี คนไหนที่เพิ่งจะเข้ามาคลิปดูคลิปของมรินครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้มรินหน่อยนะคะทุกคน เพื่อที่ว่าจะแบบกำลังใจให้ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน เดี๋ยวก็แบบถ้าถึงฤดูเก็บเห็ดแล้วก็จะเข้าป่าเก็บเห็ด ช่วงนี้ยังเก็บเห็ดไม่ได้เข้าป่าไม่ได้ก็มาปลูกผักไปก่อนค่ะ ปลูกผักรอแล้วก็อยู่บ้านก็ถักโครเชต์ถักเสื้อถักอะไรไปเรื่อยค่ะ นี่ ดอกไม้ก็สวยงามมองไปทางนั้นก็ <laughs> สีม่วงนะคะ ดอกไม้สีม่วงเนาะ หญ้าก็โดนตัดไปแล้วสบายใจแล้วค่ะ เราไม่ต้อง เราไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันจะเอออะไรนะ เอ่อ ต้นอะไรนะที่มันกัดๆนะ คล้ายๆหมามุ้ยอะค่ะ อะไรล่ะลืมชื่อมันละ นั่นแหละค่ะ เราก็ไม่ต้องกลัวเนาะว่ามันจะไอ้นี่เรา อุ้ยต้นอะไรดิฉันลืมชื่อไอ้ที่เป็นหนามอะค่ะ ออร์ติเก ออร์ติเก ภาษาไทยก็คือ <laughs> ลืม นั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ตอนนี้ไปเก็บผัก ไปเก็บผักไอเอ่อ ผักโขมค่ะ ผักโขม ผักโขมบานเฮานะพี่น้อง ไปลวกกินกับน้ำพริกก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ